สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวันจะมารีวิวสลามนะคะ เราก็มาเริ่มกันที่สูตรช็อกโกแลตกันก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ โอเค สูตรต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสูตรแต้มแต้มสูตรนี้เลยค่ะ ดื้อมากเลยนะ โอเค สูตรนี้จิ้มไม่ค่อยฟินเราก็จะไม่เอ่อพูดถึงมันมากนะคะ แต่สูตรนี้นะคะ สูตรมุกของเรา สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่เหลือจากการขายของว่านมานะคะ ก็เหลืออยู่แค่เนี้ย จิ้มฟินมากนะคะ สูตรนี้ ตอนนั้นที่ว่ารีวิวมันเหลวใช่ไหมล่ะคะ ตอนนี้มันแข็งเรียบร้อยแล้วนะ เนื้อแน่นมาก สีสวยมากนะคะ มุกด้วยนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสูตรนี้นะคะ ว้าย โอ้ my god ตอนแรกว่าแบ่งสีเอาไว้ แต่สีนี้มันน้อยเกินไป โห มันถมเรียบเลยอะ นี่นะคะ ดูด้านนี้เอาก็ได้ นี่นะคะ ก็จะอย่างนี้ นี่นะคะ ก็จะผสมกับสี เอ่อ น้ำตาลนะคะ ชมพูผสมน้ำตาล ก็คือเอาสองสูตรนี้มาผสมกันนะคะ นี่นะ โอเค ต่อไปนะคะ ที่เห็นตรงนี้ก็คือสูตรที่มันเสียแล้วนะคะ ว่านจะไม่เอามารีวิวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูเนื้อกันเลย อันนี้ก็เป็นสูตรสุดท้ายแล้วนะ เอาละค่ะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ว่านด้วยนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายนะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ